ทำไมคุณยังเหมือนเดิม ทำไมคุณยังอยู่ที่เดิม เพราะเหตุผลอะไรที่ดึงรั้งคุณไว้ เพราะอะไร งานที่คุณทำอยู่ทุกๆวันนี้ มันดีพอสำหรับคุณหรือเปล่า คุณมีความสามารถ คุณทำได้อยู่แล้ว แต่หัวหน้างานของคุณ เขามองไม่เห็นความสามารถ เขามองไม่เห็นความดีของคุณ พอได้แล้ว คุณควรที่จะเปลี่ยนงานใหม่ได้แล้ว งานที่เหมาะสมกับคุณ คุณมีความสามารถ คุณเก่ง คุณทำได้อยู่แล้ว มีคนอีกมากมาย ที่เห็นความสามารถของคุณ ที่เห็นความดีของคุณ แล้วรักคุณ พร้อมที่จะช่วยเหลือคุณทุกๆเรื่อง ทุกๆอย่าง พอได้แล้ว คุณจะทนอยู่กับพวกเขาไปเพื่ออะไร ทั้งๆที่คุณก็สู้ ทำงานเป็นอย่างหนัก คุณเหนื่อยแค่ไหน เขาไม่สนใจความสามารถของคุณ พอได้แล้ว แต่ถ้าคุณมีความสุข คุณก็ทำมันไปเถอะครับ แต่อย่างน้อย คุณก็ลองคิดทบทวนดู เพราะคุณทำไปทุกๆวัน ทุกๆเดือน ทุกๆปี ทุกสิ่งทุกอย่างก็ยังเหมือนเดิม พอเถอะครับ พอได้แล้ว เพราะสิ่งที่คุณทำไปอยู่นี้ คุณเหนื่อยเปล่า คุณทำไม่ถูกที่ ไม่ถูกเวลา ทำไปให้ตาย คุณก็เหนื่อยเปล่า พอเถอะ